โอเค เริ่มเลย
เริ่มเลยใครเล่นก่อน
ไอ้บ่าไม่รู้เลย
ไปนะ
ไม่รู้เลยใครเล่นก่อนไม่รู้เลย
คำถามต่อไปคำถามต่อไปอะไรเดี๋ยวช็อตนี้ค่อยตัดออกช็อตที่ถามกันว่าคำถามอะไรดี
ไม่รู้ไม่รู้
ค่อยตัดออกทีหลัง
คำถามต่อไป เอิมเอิมเอิม
คำถามต่อไปคืออะไร
มีอาวุธห้าดาว
ใครมีห้าใครมีห้าดาวมากที่สุด
ใครมีอาวุธที่เขาเยอะที่สุด
เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวนะห้าดาวมาถูกใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน
อาวุธอาวุธเมื่อกี้พอใส่พูดอาวุธ
เอาเอาห้า
อาวุธ
Reduced to just standing around.
ดาวก่อนห้าดาว ก่อน
ห้าดาวแล้วเราไปเอง
How absurd.
เราไปเอง
ไม่ห้าดาวมากสุดอะ เดี๋ยว
Something on your mind again?
ลองนับ แล้วบอกกันได้ปะ
Let's work through it together. Two heads are better than one.
อือฮึ อาวุธหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยหรือว่าตัวละคร
เอาแค่ตัวละครห้าดาวหนึ่งตัว
เรามีศูนย์เรามีศูนย์
ไว้น่ะนะนะ
เรามีเจ็ด
ไม่เรามีหนึ่งเรามีหนึ่งเรา
ถ้ารวมไอ้เธอก็
ถ้าหาเรานับ
มีหนึ่ง
รวมเธอก็เจ็ดอยู่ดี
โมนาที่ออกมาซ้ำได้ปะ
ฮะ
เรามีโมนาสีสามอะ นับได้ไหม
ไม่นับไม่นับกลุ่มดาว
โอ้ไม่เอาด่ะมันมาโทษ
If my calculations are correct,
ทำไมกับเราวะ
นะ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 
Wanwen Bookhouse is due to
โมนาเราสี
อยากกระโดด
receive a batch of.
สามเลยนะ
ปะ
Nice and
อยากกระโดด
ไปซะ
spicy.
อ่ะอยากกระโดดก็พูดมา
อยากกระโดด
โอเคก็ได้ฮะก็ได้
เรามีเก้าตัวถ้าเกิดมันไม่ออกโมนาซ้ำสามรอบอะ
นับสี่
เอ อเออ
If you're not sure what to do next,
เดี๋ยวอย่าไปไหนกลับ มาก่อน
how about I take you on a walk?
แป๊บแป๊บเดี๋ยวขึ้นอยู่
อย่ามาซ้อนนะอย่าอย่ามาได้
เจอกันเจอกันมาด้วย
อย่ามายุ่ง
โอเคพร้อมโดดไหมเราไม่พร้อมแป๊บหนึ่ง
โอเค ใครใครมีตัวละครห้าดาวเยอะที่สุด
เราเราไม่เราโดดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเราไม่ใช่ ผู้ที่มีคำตอบ
โอเคใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ
ใครมีตัวละครห้า
<laughs> เอาใหม่
จะได้ถ่ายไว้เนี่ย
ได้ได้
ใครมีตัวละครห้าดาวเยอะที่สุด บ๊ายบายขึ้นมาด้วย
ไปเลย
กลับมา กลับมา
ช่องเรานี่คือจะเป็นลง behind the scene นะ ช่องอื่นช่องอื่นลงผลผลลัพธ์จริงไปช่องเราลง behind the scene นะฮะเพราะเราขี้เกียจตัดต่อละ
ต่อไปใครมีอาวุธห้าดาวเยอะที่สุดอ่ะลงกันหมดตี้ค่ะทุกคนลงหมดตี้
เรามีหนึ่งเรามีหนึ่ง
ลงลงหมดตี้ฮะลงหมดตี้
น้ำเฮีย
เหรอ
น้ำเฮียมาเร็วมาเร็ววิตามิน
ลงมาเลยเออ
ทำทำไมต้องลงหมดอ่ะเราเรา
เอ
ห้าดาวหนึ่ง อาวุธห้าดาวหนึ่งชิ้นกันทุกคนไง
อ๋อ มีมีอะไรกันมีอะไรกันมีมีอาวุธอะไรกันสกายวอร์สปายตู้
หลุดมาจาก หมดตี้
ของเรา
standard
ใช่หมดเหมือนกัน
มัน ของเราเป็นธนูของไอเซตเนี้ยเราจำไม่ได้คืออะไรดูก่อน
เซตสกายวอร์ดเซตเซตสีฟ้าไอ้นี่ใช่ปะ
โอเคต่อไปใครสุ่มได้ลูกรักแล้ว
เราเองจ้าอีอีไปเลยนะ
เราไปแล้วไม่ได้
ไปแล้วด้าปี้
แล้ว
เราอยากเลยอ่ะ
เป็นไงเรามีลูกแล้วนายธิดาไปไหนวะน่ะ
เรายังไม่ได้คาซึฮะเลย ทำไมเราถึงไม่ได้คาซึฮะ คาซึฮะเรา
คนหลายใจก่อนหน้านี้บอกชอบพี่ชายแล้วก็บอกว่าชอบ
เออ
อีกแย่หลายใจ
ตก หันหันหน้าผิดทางเลยแต่แล้วก็ตกโอ้ย
โอ๊ย อันทำไมทำไมช่องอื่นเขาทำกันดีจังเลย
คุณผู้ชมครับอย่าอัดคลิปแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมอัดคลิปแบบนี้คุณผู้ชมไปเล่นบนคอม มันจะได้ control ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเบอร์
ต่อไปอะไรดี
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเมากาว
ใครเวลเยอะสุด
เยอะสุดก็ต้องเป็นเราอยู่แล้ววิ่งเก่ง
ไปเลย ไปเลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแกะท่าก่อน
ลง ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวโจทย์คืออะไร โจทย์คืออะไรก่อน โจทย์คืออะไรก่อน
ใคร
เอา
ใครเวลเยอะสุด
อ๋อ คำถามต่อไปก็จะเป็นใครเวลน้อยสุดดี
ไม่
เอาไว้น้อยสุดไป
อ่ะ
ป้าบซิ
ใครเวลน้อยสุดได้
เวลน้อยสุดไปแล้ว <laughs> เวลน้อยสุดไปแล้ว
คือมีคนอยากลงอ่ะต่อไป
<laughs> คำถามต่อไป
แป๊บนึงนะขอเสริมขอเสริมบุญบารมี
ฝุ่นบารมี
อะไรบุญเยอะขึ้น
นายธิดาเสกบ้านเงี้ยเลย ถ้าอย่างนั้นก็เอาโกบ้าไปเผาไป
ไปไหน
ตัวละครมากสุดไหมเราไปนับดูว่ามีกี่คนละกี่ตัว
ตัวละครที่มากสุดมา
โอเค
เดี๋ยวเราขอเปิดโฮโยเราขอเปิดโฮโย
เราเปิดนี่เลยเรานับไป
เรากดโฮโยแล้วกัน
เราไม่ได้มีโฮโยใน iPad เดี๋ยวดิประเด็น
สาม เออ เออเราไปโฮโยแลบด้วยดีกว่า
บน
Oh my gosh.
Microsoft Edge Microsoft Edge Microsoft Edge มือถือ ตกแอะ
All will be revealed in the next volume?
โอเค
Microsoft Edge
น่าสงสารชีวิตจัง
มีกี่ตัว
The damned will sooner die again than lay a hand on me.
มันมี ห้าสาม ไอ้สามห้าสาม ห้าขอโทษห้าสามไอ้สามห้า
ห้าสาม
สามห้าเออ
เรามีแค่สามสาม
ไป
ไปนึงไปนึงไปนึงเรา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 ขอดูก่อน เราเราน่าจะนิดเดียว
แล้ว เราเราขอกลับขึ้นไปแป๊บนึงนะ
ของเราน่าจะมีแค่นิดเดียว
เออนี่เป็นคนที่น่าสงสารสุดอะอดกระโดด
ขอนับก่อนหนึ่ง
เรายังไม่ได้กระโดดเลย
สอง สาม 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 สอง สาม สาม หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สอง สาม ห้า สิบห้า สิบห้าตัว
ฮะ
If my calculations are correct, Wanwen
เรามีสิบห้าตัว
ว้าว
เรามีสามสาม
Bookhouse is due to receive a batch of new releases today.
เรามีสามห้า เพราะฉะนั้น
Might we add a
ไป เลย
ลงไปอีกรอบไป
small detour to our adventure?
หนึ่ง
เที่ยวมาทำไม
ยังไม่ทำไมนะไม่เกี่ยว
ไปทำไมอ่ะ
เราไม่เยอะเกินไป
มือไม่นิ่งอ่ะ มือไม่นิ่งอ่ะ
เฮ้ย ก็คนมันเล่นใน iPad กับโทรศัพท์มันจะไปนิ่งเหมือนคนเล่นในคอมได้ไง
พอได้ไหม
เราเราเล่นบนคอมเหรอ เราเราไม่ได้เล่นบนคอม เราเล่นบนคอมเหรอ บนคอมเราอัดคลิปไม่ได้นะบนคอมเราไม่มีที่อัด
อ่ะเหรออ่ะเหรอ
<laughs> เออ
บอกเลยนะเราไม่ตัดคลิปบอกบอกเลยคลิปเนี้ยไม่ตัด
ใช่ใช่เราก็จะไม่ตัดเราจะทำเป็น behind the scene ให้คนที่ตัดเขาเอาเอาคลิปผลสำเร็จลงไปเอาเอง
มันลงไปอีกแล้ว
เปิดเป็นโหมดเดินเอาไว้ทุกคนเปิดเป็นโหมดเดิน
เราเปิดไม่ได้อะเราของ iPad อะเปิดไม่ได้
ก็ปรับเป็นอันนี้ดิปรับเป็นให้มันมีปุ่มเดินอ่ะเราปรับเป็นปุ่มเดิน
ของเราปรับไม่ได้
ให้มันเป็นปุ่มเดิน
ตรงไหนวะให้ปรับอะ
เข้าหลังเนาะ
จะมานั่งปรับกันสดๆในนี้เลยเหรอ
ยังไม่ต้องก็ได้อะใคร
ยังไม่ต้องแล้วกันเนาะ แค่นี้ก็น่าสงสารพอละ โอเค ใครได้ห้าดาวไวที่สุด
เราเองเราออกน้องออกมาตอนหกสิบโลแรกเลย
เราไม่ได้เลยสักตัวไม่ดีเราเราเรามี เรามี
ได้มาตอนเท่าไหร่นะเราได้มาตอนเอ่อสามสิบสี่
ไม่ดิ ถ้า
เราได้มา
เดย่าเราได้มาตอนเดย่าเราได้มาตอนเจ็ดสิบเอ็ด เดย่าเราได้เจ็ดสิบเอ็ด
เลเวลกับเลเวลเลเวล
ฮะ
เลเวล
หมาย ถึง
Reduced to just standing around.
เลเวลของห้าดาว
Absurd.
หรอ คำถามคือถามแล้ว
ใครใส่เราไปอัดคิวกันสองคนไหม
อ่าไม่เป็นไรน่ะให้โอกาสนี้เขาหน่อย
หมายถึง
เรายังมึนๆ
Lines your
เรายังมึนๆอยู่
เลเวลที่ได้ตัวละครห้าดาวอะเลเวลตอนที่พวกเราได้ตัวละครห้าดาวกัน
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยเราถ่ายกันตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วเนี่ยหกนาที
น่าเกลียด
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยดูดิตอนแรกยังหกโมงตอนนี้นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ปรับไหม
ปรับไหมฮะคุณมิครับปรับไหม
ฮะปรับปรับ
ปรับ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 ไหม
ปรับปรับปรับ
ปรับเช้าเลย
Now, this is what I call a moment of solitude.
สักพักนึงพวกเราก็เห็นท้องฟ้าปุ๊บออกมา นั่นไง
ปรับ
โอเค ใครได้ห้าดาวตอนเลเวลน้อยสุด
เราเองสามสิบสี่ไปแล้วนะ
เราได้
เดี๋ยวมีได้ตอนถึงเลเวลเท่าไหร่
เราได้ตอนสาม สามสิบสี่หรือสามสิบห้าไม่แน่ใจถ้าจะสามห้า
โอเคงั้นลงไปด้วยกันเลยลงไปลงไปด้วยกัน
Come here my friend.
ลงไปเลย เพื่อคนได้ห้าดาวไวออกไป
ฝั่งนู้นได้ห้าดาวตอน <laughs> ตอนเลเวลเท่าไหร่ <laughs> จะตกเลย
อะไรต่ออะไรต่อ
โอเค ต่อไปใครดวงดีที่สุด
คือ
ก็คงจะคนที่ไม่ใช่เราเราได้โมนาสามตัวแล้วไม่เอาอ่ะ
ผมครับผมผมดวงดีสุดครับผมออกไวมาก
ไปไกล
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปเลย
If my calculations are correct, Wanwen Bookhouse is due to receive a batch of new releases today.
ไป ถึงแม้ผมจะ หลุด rate ก็พอ มีหลุด rate เยอะแต่ผมออกไว ออกไวมาก
Might we add a small detour to our
อืม
ยกเว้นนาฮิดาออกตอนแปดสิบ
adventure?
ตัวที่อยากได้มันจะมันมันจะมักไม่มานะครับ <laughs> โอ้เร็วๆเถอะ
ๆนี่ไงนะนะใครมีตัวหลุดเหล็กเยอะที่สุด
เราไม่มีเลยเดี๋ยวนะ
ออกมาเลยออกไปเลยคุณซีออกมาเลย
เราเราได้เดย่า นะนะ
เดียวลงไปเลย
นานะมีใครนานะมีใครบ้างหรือมีตัวเดียว
เราได้เดย่าบทตู้เดย่า
เรามีไซโน่เอ้ยไม่ใช่เรามีมิกเรามี
ถือว่าเรารุเลตปะ
โมนาแล้วก็มีเคอร์ฉิง
ได้ยากก็นับได้ยากก็นับ
แต่ว่าเราได้ตอนตู้เดย่านะ
งั้นไม่นับ
นับไปเถอะอย่างนั้นหลุดเหล็กอะ
อ่าตัวหลุด rate แล้วกันเพราะเดี๋ยวก็เป็นตัวหลุด rate
น้ามีกี่ตัวตัวหลุดเหล็กอะ
แต่ว่าเราได้ตอนหน้าตู้นะ
เรามี ไม่คุณเซียวออกไปเลยคุณมีโมนาสี่สามถือว่าเยอะสุดแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่าเราก็
แค่โมนาตัวเดียวก็ถือว่ากินข้าว
ตอนนั้นมีสามตัวใช่ไหมเออลืมไปที่สามก็คือสี่ตัวนี่หว่าไปละ
เออบาย
ไปเลย
ออกไป คนลุดเลด
No, my sword! อ่ะได้เพื่อขิงอ่ะ
อยากได้ดีลุก
หน่อแมวหน่อแมวสูงมาก ก็หน่อแมวไปโผล่ตอนตอนเซียวตู้เซียวมาด้วยกันน่ะโอ้โห
ก็ตอนไม่ได้เล่นปะ
ไม่คืออยากจะบอกว่าเอาหน่อแมวไปสู้เซียวทำไม
ทำไม
ทุกคนก็จะกดเซียว ทุกคนก็จะลืมหน่อแมวเราดิ
ลูกเราเก่งไงล่ะ
I never embark on a journey without a good book to accompany me.
ไปดิออกไป ออกไป
เราอยากผลักนาฮิดะจังเลย
เออผลักไปเลย
ไหนวะ เอ้ยรอแอนิเมชันดิยังคลิปจบแค่นี้แล้วกัน พอละ
อาทิเดียว
อติเราเรายังไม่มา
ไปก่อน
อะ
อยากลดเลื่อนลูกตัวเองเล่น
นี่ไง
เอ้า
นี่ไงเราถึงบอกได้บอกว่าเซียมเล่นแล้วมันเวียนหัว มันเด้งๆขึ้นลงๆอย่างเงี้ย
ไม่ มีแค่ เอ้ยพอใส่ผักเราที
ฮะ
ไม่ค่ะแอนิเมชันอันนี้มาละ
ผัก
หนึ่งเรายังไม่ถึงเลย อย่าเพิ่งอันนี้อันนี้
เราใช้เซียงหลิงผลักเลยไหม
ไม่ได้ มันได้แค่เสียว
ไม่ได้ไม่ไปอ่ะ
เขาแก้บั๊กเอ้ยตะกี้เหมือนนาฮิระขยับ
แป๊บนึงรอก่อนมันดีอยู่อ้า
เมื่อไหร่เราจะได้ลอยฟ้า
แก้บั๊กเรามั้งมันบั๊กที่แต่แท็ก
จริงเหรอ งั้น ลาก่อยทุกคนบาย ออกละไปเลยไปละ ไปกินข้าวละ